นอนอยู่กลางบ้านผมเป็นศพผู้หญิง แต่ในฝันน่ะมีสองศพ อีกศพหนึ่งเป็นศพของอูอูเนี่ย คนที่ดูไพ่ป๊อกเด้งเนี่ย นะครับ เป็นศพของอูนอนอยู่ศพหนึ่งอยู่ข้างในบ้านศพหนึ่งอยู่ข้างหน้าบ้าน หน้าที่อยู่ในเหมือนกันอยู่ในเฮือนคือกันแต่ว่าศพหนึ่งอยู่ตรงกลางเฮือนอีกศพหนึ่งแบบว่าอยู่อยู่ทั้งแบบว่า เปิดประตูเข้ามาแล้วเจออะไรอย่างเงี้ย เป็นศพของอูนอนอยู่ ผมก็ว่าอ้าว ตายเมื่อไหร่ไม่บอกกันเลยกูดิ เอาตายเมื่อไหร่ไม่บอกกันเลย ทำไมไม่ล่ำไม่ลากันเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่า คุยอย่างนั้นนะนะเสร็จปุ๊บพอผมพูดเสร็จ ศพอูน่ะขยับได้ พี่น้อง ศพอูน่ะขยับได้ตีงได้ ผมก็ตกใจ แล้วก็ตื่น เอาเลขอะไร คือผู้หญิงเนี่ยไม่รู้ว่าใคร อ่ะ พูดถึงเรื่องของอายุอย่าพึ่งนะครับสำหรับบ้านเลขที่อายุพศเกิดอย่าพึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตตีเป็นฉบับของผมก่อนเหมือนงวดที่ผ่านมา เหมือนงวดที่ตอนสี่สี่ที่ฝันว่าเห็นคนตายนะครับ ผมขอตีก่อนได้ไหมผมขอตีเลขก้อนได้บอหรือว่าเอาอายุก่อนเอายังดี วันนี้เป็นวันครบรอบมาเตรียมงานที่วัดหลวงปู่แตงอ่อน หลวงปู่แตงอ่อนเนี่ยเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ งานพระราชทานเพลิงศพนะครับหลวงปู่แตงอ่อนเมื่อปีที่แล้ว ออกเลขเต็นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าประมาณเนี้ยจำไม่ได้ เอาเลขอะไรก่อน เอาเลขผมตีก่อนหรือว่าเอาเลขอูก่อน เลขอายุก่อน เอาเลขอายุว่าสั้น เอาเลขอย่างก่อน คือ เอาเลขผมตีก่อนละกันเนาะ เอาเลขผมตีก่อนละกัน คืออย่างนี้ พี่น้องใครเคยฝันเห็นคนตาย ขอถามก่อนถ้าจะเอาเลขผมตีก่อนผมถามใครเคยฝันเห็นคนตาย ยกมือขึ้น ไผฝันเห็นคนตายยกมือขึ้น ยกอีหลี <laughs> ไม่ใช่มือหนึ่งเจ้ากระจับโทรศัพท์ไว้มือหนึ่งเจ้ากระยกขึ้นจังซี่
คนตายแล้วกดหัวใจ หัวใจมา
อ่า กดหัวใจมารัวๆเลยใครเคยฝันเห็นคนตาย ยกมือขึ้นแล้วกดหัวใจมารัวๆได้เลย ฝันเห็นคนตายเนี่ยทุกคน เวลาตีเลขเนี่ย ตายคือการศูนย์ มันตีเป็นเลขศูนย์ แมนบอ ตัวแรก ตีทีละตัวนะทุกคนผมไม่มีเอ่อปากกาเคมีนะคะผมมีแต่ปากกาแบบ
แล้วก็อันนี้พี่วัฒนา
ผมมีแต่ปากกานี้ ก็คือเป็นเลขศูนย์ นะคะ ก็คือเป็นเลขศูนย์ ยกแล้วจ้าว่า <laughs> เจ้านี่คักเนาะ <coughs> เป็นเลขศูนย์ คนตาย การตายคือตีเป็นการสูญเสียเป็นเลขศูนย์ แต่ว่า ถ้าตีไปแนวทางของเลขเนี่ยคนตายหรือว่าศพเนี่ยตีเป็นเลขสี่ เอาไผ่ตีคือผมเนี่ย ไผ่ตีคือผมเนี่ย ผมดูข้างนี้ อ่ะเป็นเลขศูนย์ ตีเป็นเลขสี่พี่น้องปากแห้ง นี่นะ เก่งไหมทุกคนผมเขียนกลับหลังแล้วนี่ ผมเขียนกลับหลังด้วยนี่ พี่น้อง ชื่นชมผมด้วย ชื่นชมผมด้วยขออนุญาตขายครีมเอาครีมให้หน่อยขอขายครีมเอากล่องมันมาไหม ไม่ได้เอามาหรอครีมอับสลา ไม่ได้เอากล่องมาแต่ว่าเอามาแต่ตัวที่มันไม่ได้มีกล่องครีมที่เราใช้ประจำ
ตัวตัวที่ใช้อยู่ตลอด
อ่ะบ่มีกล่องกับบ่เป็นหยังแบบกล่องมันใหม่ไงไม่ค่อยได้เอาออกอากาศ
แต่ที่แน่ๆใช้อยู่
แต่ที่น่าใช้อยู่ ครีมอัปซาร่าพี่น้องนี่อัปซาร่า สามร้อยเก้าสิบบาท เบิงใส่บ่ใส่จุดสิเบิดแล้ว คักแค่นี้แต่ยังบ่ท้าให้เบิงดอกเพราะว่า ยังบ่ได้อาบน้ำ ศูนย์คือคนคือศพศูนย์คือคนตาย สี่คือศพ แล้วศพมีสองศพ ตกใจว่าสั่นคิดว่ามองเห็นว่ายกมือ อืมศพมีสองศพครั้งที่แล้วเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผมฝันว่า คนตายสี่ศพ ผมก็ตีเป็นสี่สี่สี่สอง ถูกไหมครับ งวดเนี้ยฝันเห็นคนตายสองศพ ผมก็เลยจะขออนุญาตเป็นศูนย์ สี่สอง และ อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าในความฝันเนี่ย ก่อนตื่นขึ้นมาเนี่ย ตกใจศพของอูเนี่ยขยับได้ ซึ่งในฝันเนี่ยไม่แน่ใจว่าตายแล้วฟื้นหรือ หรือเส้นยึด หรือเส้นยึด ไม่แน่ใจ ก็เลยขออนุญาต ก็เลยขออนุญาตเป็น เลขมันก็จะมาเป็นแบบนี้ เติดเติดเติด แล้ววันนี้ผมให้อะไรไปแล้วบ้าง วันนี้ผมให้อะไรไปแล้วบ้าง มีใคร มีใครจำได้บ้างแล้วแล้วบ้างมีใครจำได้อยู่บ้าง มีใครจำได้อยู่บ้าง ในกลุ่มนำกันมาเบิ่งไลฟ์สดพี่น้อง
แล้วมันก็มีเลขที่ตรงกับอันนี้ด้วยนะ
ใช่ เลขที่ผมให้ไปเนี่ยตรงกับเลขที่ผมเล่านี้ด้วยนะ มีใครจำได้บ้าง มีตัวใดเนี่ย
เลขก็เลยจะไม่
ที่ผมให้มาแล้วก็คือ คือผมเขียนตัวเลขกลับด้านทุกคนผมเขียนตัวเลขกลับด้าน เดี๋ยวเขียนออ่าง ตัวเลขไม่เท่าไหร่ รอดูว่าตัวหนังสือเขียนว่าอนาลาเนี่ยมันสิ มันสิอ่านออกเป็นอนาลาบอ วันที่สิบเจ็ด อ่ะ อันนี้เป็นแนวทางของผม นะครับอันนี้เป็นแนวทางของผมที่ผมให้สองเก้า สองเก้านี่ให้มา โอ้โดนเติบแล้วได้ยาย มา พร้อมหรือยัง เดี๋ยวจะจบแล้วผมให้แคปปุ๊บจบเลยพศ
เอาเอาเอาไปที่
พศสามสิบห้าใช่ไหม สองห้าสามห้า
เก้าเก้าสองสอง
เนี่ย อายุสามสิบสองปีพศ สองห้าสามห้า นะครับ ขอเลขท้ายบัตรประชาชน ผมจำได้นะ เลขท้ายบัตรประชาชน แปดสี่เนาะ เก้าแปดสี่ เลขท้ายบัตรประชาชนเก้าแปดสี่ น่าจะรับดูไลน์ทางไลน์ส่วนตัวแบบวิดีโอคอลกันน่าจะสะดวกกว่าสำหรับคนอยู่ไกล คือ อยากดูไหมล่ะ
แล้วมันถ้าจะดูที่จัน
อืม
เพราะเขาไม่ได้เรียน
ก็วิดีโอคอลไง ก็วิดีโอคอลไง แต่เขาต้องสับ
แต่แต่ถ้าดูว่าเขาจะถามมาได้
ดูถามเลยอ่ะรอได้
ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแบบ เหมือนเหมือนกับเราต้องไปดูอะไรมากกว่านั้นนะ มันต้อง
คือคือการดูดวงของอู่ที่เขาสอนนะทุกคน
คือเราไม่ได้
ที่ที่เขาฝันคืออู่เขาไม่ได้เรียนเพราะฉะนั้นแล้วค่าครูก็เลยแบบว่าไม่ได้ต้องมีอะไรก็ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่า คือท่านมาสอนนะเออเพิ่นมาสอนในฝัน
เดี๋ยวจะลองดูแต่เดี๋ยวจะลองดูก่อนเพราะยังไม่เคยลอง
ยังยังไม่เคยลองดูแบบออนไลน์แบบเต็มสูตรอู่ยังไม่เคยรู้ลองดูออนไลน์แบบเต็มสูตรจีวรอย่าบัง
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ดูกันแบบ walk in เข้ามา
ใช่อ่ะอันนี้แคปนะครับแคปแล้วเนาะ ก็ยังไม่เคยดูแบบเต็มสูตรแต่ว่า ดูแบบเต็มสูตรส่วนใหญ่เป็นดูแบบ walk in แบบแบบเจอตัวต่อตัวพี่น้อง แบบเจอตัวต่อตัว แล้วบัดทีนี้น่ะ ถ้าเกิดว่าดูแบบวิดีโอคอลอ่ะคือที่ในฝันที่ ที่ท่านมาสอนอู๋อะไม่รู้ว่าท่านเป็นใครอะนะครับแต่เชื่อว่าเป็น อาจจะเป็นบริวารของปู่เวทนะครับมา เขาบอกว่า จะต้องสับไพ่ตามอายุ จะต้องสับไพ่ตามอายุ อายุสี่สิบสับสี่สิบครั้งอายุแปดสิบสับแปดสิบครั้งอายุห้าสิบเจ็ดสับแปดสิบเจ็ดครั้งอายุสามสิบสองสับสามสิบสองครั้ง
คือเราก็ไม่รู้ก็เราเลยไม่เคยลองแบบทำเอง
เออคืออูตั้งแต่ตั้งแต่อูฝันมาเนี่ย
เพราะว่า
ตอนต้นเดือนธันวา
ก็ทำเป๊ะหมดทุกอย่างตามเนี่ย
เออไม่เคยทำอะไรที่ไม่ตรงตามที่ที่เขาสอน
เขา
เอาใส่เสื้อผ้าสิเด็กๆ เอาไม่เคยไม่เคยแบบว่าทำนอกลู่นอกทางเพื่อให้จังสันกับเฮจังสันเลยเกิดวันที่สิบเอ็ด เกิดวันที่สิบเอ็ดครับ ที่บ้านมีไพ่ค่ะก็คือที่บ้านก็